ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงและราษฎรในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมคณะเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบชุดพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลด้วยนอกจากนี้ยังมอบของที่ระลึกให้แก่ตัวแทนหน่วยงานต่างๆและพบปะพูดคุยนำความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและอดทนจากนั้นช่วงบ่ายนายพลากรพร้อมคณะเดินทางไปที่ชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อนหมู่สองอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญขึ้นชื่อของอำเภอเบตงเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบให้ราษฎรชุมชนพหุสังคมชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อนและอาสาสมัครรวมจำนวนหนึ่งร้อยสิบถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตอบคำถามผู้สื่อข่าวครั้งแรกกรณีที่เมื่อวานนี้มีสื่อบางสำนักเปิดคลิปเสียงสนทนาคล้ายเสียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยาวถึงสี่คลิปโดยยืนยันว่าไม่ได้คุยอะไรกับใครและในคลิปเสียงนั้นก็ไม่มีเสียงของตนเองหรือว่ามีก็ไม่รู้แต่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้และไม่ทราบว่าเป็นการปิดสวิตช์พลเอกประวิตรหรือไม่เพราะไม่ได้เข้าไปหานานแล้วเลยไม่รู้หรืออาจจะมีขบวนการภายในพรรคจะไปโทษคนอื่นเลยก็ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องภายในใครจะเข้าถึงได้ง่ายและเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเสียง เอ ไอ อย่าพูดไปเรื่อยด้านนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นเสียงของตนเองและอยากจะฝากคนที่รักพลเอกประวิตรจริงๆเวลาจะตอบอะไรสังคมอย่าไปบิดเบือนจนมองว่าสังคมมีแต่คนโง่ซึ่งมันไม่ใช่เพราะเป็นการดูถูกสังคม ดร.กีรติ กิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดกล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพบมีน้ำท่วมเฉพาะบริเวณทางเข้าสนามบินและบ้านพักพนักงานแต่ไม่ได้เข้าไปถึงอาคารผู้โดยสารลานจอดอากาศยานและทางวิ่งทางขับแม้ว่าจะมีการตัดกระแสไฟฟ้าและไฟสำรองที่เพียงพอต่อการให้บริการดังนั้นเครื่องบินยังสามารถทำการบินขึ้นลงได้ขอยืนยันว่าสามารถให้บริการผู้โดยสารและเที่ยวบินได้เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเดินทางให้กับผู้โดยสารและเป็นหน่วยงานกลางในการให้ความช่วยเหลือโดยประสานสายการบินเพื่อให้บริการช่วยเหลืออพยพผู้โดยสารรวมถึงการนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไรก็ตามสายการบินที่ให้บริการทั้งหมดได้แก่สายการบินไทยสายการบินไทยแอร์เอเชียสายการบินไทยเวียตเจ็ตสายการบินนกแอร์และสายการบินไทยไลออนแอร์ได้แจ้งยกเลิกเที่ยวบินทุกเที่ยวบินของวันนี้ขณะนี้ได้เร่งจัดยานพาหนะเพื่อรับส่งผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่ภายในออกจากสนามบินแล้ว สาวตกใจขณะเข้าคิวรอบัตรจอดรถนึกว่ารถชนแบรีเออร์ที่ไหนได้มีชายหล่นลงมาจากสะพานพระรามสี่ใส่กระโปรงหน้ารถ โดยนางสาวนภัสจงสุขมากเข้าพบพนักงานสอบสวน แจ้งความลงบันทึกประจำวัน ว่าขณะขับรถยนต์เข้าไปจอดหน้าวัดบ่อ ในขณะรอรับบัตรจอดรถ มีชายไม่ทราบชื่อหล่นลงมาจากสะพานพระรามสี่ใส่กระโปรงหน้ารถตนเอง ตอนแรกนึกว่าชนแบรีเออร์ พอผ่านไปสักพักมีวินจักรยานยนต์วิ่งมาบอกชนคนให้เบรกรถ จึงบอกไปว่าไม่ได้ชน แต่เป็นคนที่ตกลงมา หลวงพ่อสินทรัพย์นำพุทธศาสนิกชนปลูกสัมมาทิฏฐิในพระศาสนาปลูกป่าให้แผ่นดินเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีกองพลทหารราบที่ หก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมพันธมิตรรวมถึงประชาชน ร่วมใจน้อมนำพระราชดำริมาดำเนินการปลูกป่าอนุรักษ์ธรรมชาติ รักษาโลก รักษาสิ่งแวดล้อม คืนความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า อันเป็นมรดกแก่ลูกหลาน อีกทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยปีนี้จัดให้มีการปลูกป่าที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ซึ่งถูกลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเป็นจำนวนมาก ทำให้สภาพป่าเสื่อมโทรมจนถึงทุกวันนี้ กกต.น่านมอบป้ายหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียงให้ทั้ง สิบห้า หมู่บ้านในพื้นที่ โดยนายโชคดีด้วงแป้นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านร่วมลงนามหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียงตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยลงนามความตกลงความร่วมมือของแต่ละอำเภอ พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียงจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านไม่ขายเสียงระดับอำเภอของจังหวัดน่าน อีกทั้งมอบป้ายหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียงให้กับทั้ง สิบห้า หมู่บ้านด้วย สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเสวนาความรู้ด้านการประกันภัยในหัวข้ออุบัติเหตุบรรเทาได้ด้วยการประกันภัย ทั้งนี้ก็เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ใช้ประโยชน์จากระบบประกันภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยให้แก่ประชาชนได้เข้าถึงระบบประกันภัยและสามารถนำระบบประกันภัยเข้ามาใช้ในการบริหารความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสมอีกทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัยตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ให้เห็นถึงความสำคัญของการประกันภัยและมีการทำประกันภัยมากขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อรองรับและบรรเทาความเสี่ยงภัยหากเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดอีกด้วย ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปาง ตรวจสอบความพร้อมของกำลังเจ้าหน้าที่ รถยนต์ อุปกรณ์กู้ภัย รถเครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถยนต์บรรทุกปฏิบัติการเคลื่อนที่ย้ายผู้ประสบภัย ทั้งนี้เพื่อนำลงพื้นที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนใน สี่ จังหวัด คือลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน โดยได้ส่งทีมกู้ภัยทีมค้นหาและอุปกรณ์ลงพื้นที่สนับสนุนในพื้นที่แม่อายจังหวัดเชียงใหม่แล้ว หากสถานการณ์ดีขึ้นก็จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวจังหวัดเชียงรายต่อ เพราะถือว่าจังหวัดเชียงรายประสบปัญหาน้ำท่วมหนักในรอบหลายสิบปี บางแห่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และหากประชาชนท่านใดได้รับผลกระทบและขอรับความช่วยเหลือ โทรแจ้งมาที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ